ใครที่กำลังหารถที่ประหยัดน้ำมันและสภาพดีอยู่ แนะนำคันนี้ครับ Toyota Corolla Cross เพราะตัวนี้เป็นตัวไฮบริดที่ใช้น้ำมันผสมผสานกับการใช้มอเตอร์ไฟฟ้า วิ่งบนถนนนะ ยาวๆเลยครับ ยี่สิบ กว่าโลลิตรมีให้เห็นนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆ รุ่นนี้ ตัวรถปี สองพันยี่สิบ จดใช้รถปี ยี่สิบเอ็ด ตอนออกใหม่คันนี้นะ ราคาค่าตัวล้านสองแสนนี่ครับทุกคน หนึ่งล้านเกือบ สองแสน แต่วันนี้จะขายไม่ถึงครับ ราคาหันครึ่ง ดูตัวรถก่อน ภายในเบาะสีแดงน้ำตาลแบบนี้นะทุกคน และเลขไมล์คันนี้แค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ หน้าจอมี Apple CarPlay มาให้ แอร์แยกซ้ายแยกขวา เบาะได้แบบไฟฟ้าและเรียบร้อยดูดิ ภายในสวยมากนะครับ ออปชั่นก็เต็มด้วยนะทุกคนดูเบาะแถวหลังกันหน่อย นั่งสบายนะครับ สไตล์รถ crossover มีแอร์ด้านหลังมาให้อีกนี่ครับทุกคน ถัดมาในส่วนของด้านท้ายเนี่ยครับ นี่ยกสูงสไตล์รถ crossover คันนี้นะ ตอนออกใหม่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแต่วันนี้เหลือเพียง เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ด้วย มีพื้นที่เก็บสัมภาระให้เราสไตล์รถ crossover และประหยัดน้ำมันมากไปดูห้องเครื่องกัน จะได้ตัดสินใจได้ว่า เฮ้ย รถเนี่ย มันเดิมหรือเปล่า หัวน็อตมันเคยแกะ มันเคยขยับหรือเปล่านี่มาดูกันครับทุกคน เปิดห้องเครื่องเลยนี่ครับ นี่ปุ๊บ ดูหัวน็อต เป็นไง รถเดิมอยู่แล้ว รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาพร้อมกับทางร้านเนี่ย รับประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ และรับประกันโครงสร้างรถให้ ว่ารถที่ร้านเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา และตอนนี้ดอกเบี้ยถูกสุดของเราคือ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามา คันนี้จะตกผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทตลอดสัญญา และใช้เงินออกรถเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ได้รถ crossover ที่ประหยัดน้ำมันมากๆ แนะนำเลยครับ